วันนี้เราจะพามาดูโครงสร้างเหล็กกัลวาไนซ์ ของ AUA นะครับ เรารับประกันโครงสร้าง 5 ปีเต็มนะครับ เพราะว่าเราออกแบบผ่านระบบวิศวกรรมทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจุดเชื่อม หรือขนาดของเหล็กและการรับน้ำหนักของเหล็กทั้งหมดนะครับ อันนี้เป็นโครงสร้างบ้าน3x7 นะครับ นี่นะครับดูความ เยอะของเหล็ก ดูความถี่ระยะแอดของเหล็ก ซึ่งเราใช้ระบบมาตรฐานทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นการรับรองของเราเนี่ย จะผ่านการรับรองจากวิศวกรรมทั้งหมด อันนี้ก็จะเป็นอีกหลังหนึ่งนะครับ
ใช้เลยใช้ของนั้นได้เลย
สองหลังติดกันหลังนี้จะสวยงามมากตอนเสร็จ
ใช้ให้หมด
เดี๋ยวเราจะพามาชมกันอีกทีหนึ่งนะครับ ให้ดูรอบๆกันก่อนนะครับ นี่นะครับ เป็นโครงเหล็กกัลวาไนซ์ทั้งหมดนะครับ AUA เราการันตีได้เลยนะครับ ว่าเรารับประกันโครงสร้าง 5 ปีเต็ม หายห่วงครับ เป็นบ้านน็อกดาวน์ที่มีความคงทนแข็งแรงเหมือนบ้านพักอาศัยจริง ๆ ครับ นี่ครับโครงสร้างทั้งหมด อันนี้ยังไม่ได้เชื่อมแน่นนะครับ เราให้ดูกันแบบ ทุกขั้นตอนของการผลิตเลยนะครับ เราเปลือยทุกขั้นตอนของการผลิต ให้ทุกท่านทราบว่าเราผลิต บ้านน็อกดาวน์สำเร็จรูปได้มาตรฐานและคงทนแข็งแรงผ่านระบบวิศวกรรมทั้งหมดนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ